ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ วันนี้ รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะฮะอันนี้จะเป็นรถขายนะครับรถทาทา CNG ตัวนี้จะเป็นตัว เครื่องตัวหัวโหนกนะฮะตัวใหม่ CNG พัดนะครับ อ่าอันนี้ลูกค้ามาฝากขายนะครับ CNG พัดตัวนี้จะเป็นตัวเพลาลอยจากโรงงานนะฮะตัวเพลาลอยจากโรงงาน อ่าบรรทุกตั้งได้ตั้งแต่เกิดนะฮะ สภาพโดยรวมภายนอกนะประมาณนี้เลย รถ body อ่า ค่อนข้างจะโอเคนะก็จะมีช้ำๆมั่ง ประมาณนี้นะฮะดูรอบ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 ก่อนนะยางเยิงโอเคนะเนี่ย เยิงได้อยู่ ก็จะมีตำหนิบ้างนะฮะรถมือสอง ตัวนี้น่าจะเป็นปีสองพัน อ่าสองพันสิบสองนะ ถ้าจำไม่ผิด โดยรวมภายนอกนะดูคร่าวๆนะ ประมาณนี้กระบะพื้นเรียบ CNG ระบบเดียวนะตัวนี้ ภายในนะครับ อันนี้รถลูกค้าค่อนข้างดูแลถึงนะดูแลดีนะครับ ถึงครบกำหนดถ่ายน้ำมันเครื่องก็คือ เปลี่ยนถ่ายเลยนะอันนี้น้ำมันเครื่องลูกค้าจะเปลี่ยนทุกๆอ่า ห้าพัน กิโลนะลูกค้าเปลี่ยน เครื่องค่อนข้างจะโอเคเลยเหนียวเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องดูกันนะเดี๋ยว ดูเปิดดูเครื่องก่อน อ่า เครื่องหน้าตาก็จะเป็นตัวนี้นะเครื่องตัวหัวโหนกนะ CNG พัดตัวใหม่ เอ สามสิบหก บี นะตัวนี้ เอ สามสิบหก บี หม้อน้ำตั้งอ่า มาติดเครื่องดูกันนะ อ่ารถ สามแสนกว่าโล แอร์เออเย็นนะปกติหมด อ่าเครื่องก็จะประมาณนี้เลย สวยๆนะครับ สำหรับท่านท่านใดนะต้องการมองหารถไว้ใช้งานนะตัวนี้นะตอบโจทย์ได้ดีนะตัวนี้ อ่าลูกค้าเปิดราคาอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะ หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะตัว CNG พัดตัวใหม่แล้วก็เพลาลอยจากโรงงานนะ อ่าท่านใดสนใจกำลังมองหาไว้ใช้งานอยู่นะฮะติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะ
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ